ป๋าแหง็มช่วยชาวบ้าน
ไม่ทราบว่าช่วงสถานการณ์วิกฤตโควิด-19 อย่างนี้ครับพี่น้องชาวไทยมุสลิม
ครับ วิกฤตนะเหมือนกับพวกเราทั่วไปเลยนะครับนะฮะ อาจจะมีบางครั้งบางช่วงบางกลุ่ม ก็อาจจะวิกฤต มากกว่าคนอื่นเขาหน่อยนะฮะเนื่องจากว่ามุสลิมเนี่ย จะมีประเพณีวัฒนธรรมที่อยู่ใกล้กัน
ครับ
เป็นครอบครัวใหญ่ นะครับแล้วก็จะมีวัฒนธรรมในการที่จะใกล้ชิดกันมากอย่างเช่นสลามกันจับมือกันกอดกันอะไรทำนองเนี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้นี่เราต้องค่อยๆให้ความรู้ นะครับแต่ว่าพอหลังจากให้ความรู้ไปแล้วเขาก็จะเริ่มมีความเข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้นมุสลิมเนี่ยชอบรวมกลุ่ม นะทั้งกลางวันกลางคืนอะไรทำนองเนี้ยนะดังนั้นเนี่ยพอ เรื่องของโควิดมันเข้ามาหนักมากขึ้นครับนะฮะ เขาเนี่ยไม่ไปละหมาดสุเหร่าที่มัสยิดไม่ได้เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยห้าม แทบจะทุกมัสยิดเนี่ยปิด นะครับก็ทำให้ เกิด ความรู้สึกหวงเหวงว้าเวอะไรทำนองเนี่ยเพราะว่าเขาติด มัสยิดอะนะตรงเนี้ยนะเราก็ต้องบอกกับเขานะครับว่าถ้าต้องการให้ ปัญหาโควิดนะหมดไปเร็วๆเนี่ยพวกเราต้องให้ความร่วมมือ นะเพราะวันนี้เนี่ยรู้แล้วว่าโควิดเนี่ยมันติดนี่ นะฮะการใช้วัคซีนอย่างเดียวการใช้ยา นะครับอะไรต่ออะไรเนี่ยไม่สู้ ความร่วมมือของภาคประชาชน นะฮะในเรื่องการสร้างระยะห่างเรื่องการใส่หน้ากากอนามัยนะครับเรื่องการล้างมืออะไรต่ออะไรเนี่ยนะฮะอย่างเช่นเรื่อง การล้างมือเราก็บอกเลยนะครับว่ามันสอดคล้องกับวิถีชีวิตมุสลิมมุสลิมเนี่ยละหมาดทีก็ล้างไม้ล้างมืออะไรทำมีเรื่องความสะอาด ไวรัสพวกนี้มันจะเข้ามากับความไม่สะอาด นะเพราะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องสร้างความเข้าใจเมื่อก่อนในมุสลิมทานข้าวนี่ร่วมถาดร่วมอะไรต่ออะไรเนี่ยตอนนี้ก็ต้องแนะนำกันว่าให้แยก ก่อนจานใครจานมันขนาดคนในครอบครัวเนี่ยบางทียังต้องแยกนะฮะก็มันก็ต้องค่อยๆอ่ะ นะตอนนี้นี่ ในสังคมมุสลิมเนี่ยมีผู้สูงอายุเนี่ยสูง ก็เลยจะมีข่าว วันนี้ถ้าเราอ่านข่าวนี่มุสลิมเขาจะมีวัฒนธรรมเวลามีคนตายเนี่ยก็จะแจ้ง นะครับแล้วก็บอกว่าชีวิตมนุษย์เนี่ยทุกคนต้องกลับไปสู่พระผู้เป็นเจ้า ได้อ่านบ่อย บ่อยผิดปกติเลยนะแสดงให้เห็นว่ามีคนเสียชีวิตเนี่ยเยอะนะแต่ถามว่า เป็นสัดส่วนเมื่อเทียบกับในชุมชนอื่น เป็นยังไงตรงนี้นี่เราไม่ได้ทำข้อมูลไว้แต่ว่าเนื่องจากว่าวัฒนธรรมมุสลิมเนี่ยชอบส่งข่าว นะเกิดความรู้สึกใกล้ชิดกันแต่ว่าเวลาคนเสียชีวิตแล้วนี่ เขาก็ไปฝังเงียบๆเขาก็จะเขียนว่าช่วยกันขออ่าน ดูอาขอพรให้แก่คนที่เสียชีวิตเหล่านี้ด้วยมันก็กลายเป็นวัฒนธรรม ใหม่กันขึ้นมาตอนนี้ ก็ค่อนข้างจะกังวลกันหลายมัสยิดเนี่ยอย่างเช่นเรามาวันนี้ เขาก็ทำศูนย์พักคอย นะเนื่องจากว่าเราก็ทราบนะเตียงเต็ม นะแต่ 2-3 วันมาเนี่ย ยอดของผู้ป่วยเนี่ยเริ่มลดลง แต่ว่ามันสูงอะนะแต่ว่ามันเริ่มลดลงจาก 23,000 ลงมาจนกระทั่งเหลือ 19,000 ตอนนี้ลดลงไปจาก 20,000 ละเหลือ 19,000 ก็ทำให้ จำนวนเตียงในโรงพยาบาลแล้วก็ในพวก hospital ทั้งหลายเนี่ยฮะพวกไอ้โรงพยาบาลสนามเนี่ยมันเริ่มว่างขึ้น ศูนย์พักคอยพวกนี้นี่ที่เคยเอาคนที่ติดเชื้อเนี่ย มาอยู่สักระยะหนึ่งแล้วก็ช่วยกันชุมชนก็ช่วยกันบริการหายาบ้างหาการรักษาบ้างมาช่วยนะก็ช่วยลดภาระให้กับทางภาครัฐเนี่ยได้เยอะ นะคนก็จะค่อยๆทยอยออกไปเพราะว่า มีปัญหามากที่สุดเลยก็คือพอเขาติดเชื้อแล้วหาโรงพยาบาลไม่ได้แล้วก็ต้องอยู่ที่บ้าน คือให้เขาเรียก home isolation ให้อยู่ที่บ้านไอ้นั่นอันตราย
ครับ
เพราะบ้านเนี่ยมันไม่มีบ้านไหนที่เขา สร้างศูนย์ในลักษณะที่แยกจากคนอื่น
ก็เหมือนที่อาจารย์ว่าชุมชนมุสลิมเป็นชุมชน สังคม เมื่อมาอยู่ที่บ้านก็คือสังคมนั่นแหละ
ฮะ
ก็เลย
ก็เวลาเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยแม้ว่าจะระวังตัวกันแค่ไหนเนี่ย ก็ติด นะ ตรงนี้เนี่ยเราก็เลย คิดว่าดีที่สุดเลยก็คือมัสยิดเนี่ย ช่วยกันทำเป็นศูนย์พักคอยโอ้แล้วเขาให้ความร่วมมือมากเลยนะหลายมัสยิด
ครับ มัสยิด ท่านอาจารย์บอกว่าสังคมชาว ไทยมุสลิมเนี่ยแหละครับเป็นสังคมที่ว่าสังคมฮะเป็นสังคมที่สังคม คือไม่ใช่สังคมโซเชียลมือถืออย่างเดียวนะฮะ
ครับครับครับ
กลายเป็นสังคมปฏิสัมพันธ์อย่างเช่นต้องสัมผัสกัน ต้องสัมผัสต้องใกล้ชิดต้องอยู่เป็นหมู่เหล่า และปัจจุบันนี้พฤติกรรมนั้น ได้เขา
ยังอยู่ยังมี
ยังมีอยู่
ยังมีอยู่
มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างเพื่อ
นะฮะ ก็ยกตัวอย่างเช่น
ครับ
วันนี้เราก็อย่างเช่นผมเนี่ยเวลาเจอเพื่อนกันอะไรทั้งหลายเนี่ยนะฮะถ้าเป็นเราเจอคนในเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนในสมัยเก่า นะฮะเขาก็จะมาจับมือเราเขาก็รู้จักเรา มาจับมือเราผมจับ ผมจับนะครับนะฮะไม่มีปัญหาเนี่ยผมจับเสร็จแล้วก่อนที่ผมจะเอามือไปสัมผัสหน้ากาก ผมก็ เช็ดด้วยแอลกอฮอล์ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย ไมตรีก็ยังอยู่
ครับ
นะครับการป้องกันตัวก็ยังได้นะฮะแต่ว่าคนที่เขารู้วิธีมาเจอกันก็ ชน <laughs> ลักษณะแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
คิดว่ากรณีของวัฒนธรรมไม่มีปัญหา
อีกวัฒนธรรมหนึ่งที่สังคมอย่างหนึ่งที่อยากจะถามอาจารย์คือว่าเพราะว่าเพื่อนพี่น้อง4จังหวัดภาคใต้ศูนย์มัรกัสนะฮะซึ่งเป็นสังคมอีกสังคมหนึ่งซึ่งชาวผู้นับถือศาสนาอื่นอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะจะแพร่กระจายอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ครับ ครับครับครับ มัรกัสนั้นเนี่ยนะครับเขาเป็นที่รวมกันของคนที่ต้องการจะไปเผยแผ่ศาสนา นะฮะเผยแผ่ศาสนาโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเผยแผ่กับมุสลิมด้วยกันคนบางคนเป็นมุสลิมแต่ไม่ไปละหมาดอะไรต่ออะไรพวกนี้เขาไปตักเตือน
ในยะของผมที่เคยเห็น กลุ่มวัยรุ่นชาวไทยมุสลิมเดินเป็น
ใช่ใช่ใช่
ขบวนเป็นสายนี่คือมาจากกลุ่มมัสกัสนี่ใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเข้าไปแล้วเขาเข้าไปตามบ้าน นะฮะไปเชิญชวน ไปละหมาดแล้วยังเดี๋ยวไปเจอผมที่มัสยิดได้ไหมวันนี้เย็นนี้เราไปรวมกันอยู่ที่นั่น
อย่างศูนย์มัสกัสที่ยะลาก็เป็นส่วนหนึ่ง
ยะลาเขาจะเป็นลักษณะแบบนั้นน่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเนื่องจากมันมีปัญหา นะครับเนื่องจากมีปัญหาแล้วก็พอมีปัญหาแล้วปรากฏว่า พวกนี้เนี่ยเขาเจอจากประสบการณ์ตัวเขาเองมีคนจำนวนมากเนี่ยที่ไปมัสกัตแล้วไปติดเชื้อและเสียชีวิตกรณีอย่างนี้มัสกัตเนี่ยพอทางการ จะสั่งปิดทางการก็เกรงใจนะเขาก็ไม่อยากจะสั่งปิดแต่ว่าพวก คนที่อยู่ในมัสกัตเขาเห็นปัญหาเอง
ครับ
นะเขาเห็นปัญหาเขาก็ให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็ตอนนี้ หลายที่นี่ก็ปิดไปหมด
มัสยิดในกรุงเทพมหานครเราตื่นตัวยังไงบ้างครับ
ทุกมัสยิดอะนะฮะมันก็จะมีบางมัสยิดเนี่ยเขามีความรู้สึกว่า ยังพอละหมาดได้ ยังพอละหมาดได้ก็ให้ ละหมาดได้เฉพาะ สมาชิกที่ไปมัสยิดประจำเนี่ยอย่างเช่น10คน20คน ให้มันมีบรรยากาศของมัสยิดหน่อยอันนี้เขาก็ยังให้ความร่วมมือแต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ไปคิดว่า
สำหรับในกรุงเทพมหานครอาจารย์อยากจะพูดถึงเสียงมัสยิดในกรุงเทพมหานครและพี่น้องชาวไทยมุสลิมให้ความร่วมมืออะไรอย่างไรบ้างครับ
ครับครับ ความร่วมมือที่เห็นเนี่ยนะฮะแทบจะทุกมัสยิดเนี่ยจัดเรื่องอาหารเพราะเขารู้ว่า ขณะนี้เนี่ยมีมุสลิมจำนวนมากนี่ที่อยู่ตามศูนย์พักคอย นะก็อยู่ที่ในบ้าน Home Isolation เนี่ยอยู่ที่ในบ้านแถวบ้านผมเนี่ยแถวสาทร นะครับมุสลิมเนี่ย นะเขาก็จะมีเลยเขาก็จดไว้ว่า นะหรือว่าแถว บ้านครัวหรือว่าแทบทุกมัสยิดเนี่ยเขาจะ ช่วยกันดูว่ามีบ้านไหนที่ทำ Home Isolation แล้วก็ส่งอาหาร กรณีแบบนี้ไม่ค่อยเป็นข่าวเขาจะส่งอาหารบ้านผมนี่ก็จะไปทำบุญแล้วก็ส่งอาหารทุกวัน นะฮะแถวมัสยิดยะหวาเนี่ยจะมีอยู่40หลังคามีอยู่40บ้านที่กักตัวกันอยู่เขาก็จะไปส่งอาหารกันทุกวันเพราะว่าเราไม่ให้ออก กรณีแบบนี้นะฮะมุสลิมทำกันแทบจะทุกมัสยิดลองไปสัมผัสดูนะวันหลังไปทำข่าวนะฮะแล้วเขาจะไปแจกอาหารกันทุกมื้อ
ครับ ต้องขออนุญาตแล้วล่ะครับ
นะฮะถ้าจะไปที่มัสยิดยะหวาที่ ถนนสาทร นะครับก็เชิญฮะผมจะดูแลให้
ร่วมสัก ร่วมกัน แล้วชุมชน ผู้สูงอายุมีการระมัดระวังอยากจะเตือนอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
คนสูงอายุเนี่ยนะครับ มีความเสี่ยงสูงมาก นะฮะ คือคนผู้สูงอายุเนี่ยถ้าเขาติดเชื้อแล้วโอกาสที่เขาจะ เสียชีวิตเนี่ยมีสูงอันที่หนึ่งที่สองเลยก็คือคนจำนวนนี้เนี่ยหลายคนในหัวเก่าไม่ยอมฉีดวัคซีน ปฏิเสธการฉีดวัคซีนเพราะฉะนั้นเนี่ยและตอนนี้นี่พอรู้สึกว่าอยากจะฉีดวัคซีนกลายเป็นว่าการเข้าไปฉีดวัคซีนมันไม่ง่ายเหมือนสมัยก่อนแล้ว สมัยก่อนเราจำได้นะ
ครับ
ต้องการคนฉีดวัคซีน20ล้านได้มา2ล้าน ทำนองนี้พวกคนปฏิเสธเยอะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอได้ทราบว่ามีคนเสียชีวิตเยอะอะไรต่ออะไรเนี่ยคนก็เริ่มเข้ามากันนะฮะกรณีอย่างเนี้ย นะฮะเวลาเขา ป่วยหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วเขาไม่ได้ฉีดวัคซีน นะครับจะกลัวหรือจะเชื่ออะไรผิดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะก็ทำให้คนสูงอายุเนี่ยเสียชีวิตเยอะเราก็ต้องเตือนเขา แล้วก็พยายามจะบอกเลยนะครับว่ากรณีที่อยู่ในบ้านเนี่ยให้แยกผู้สูงอายุ ออกไป นะฮะก็คือเราอย่าไปนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุเนี่ยติดเชื้อง่ายที่สุดเลยจากหลาน นะเพราะเด็กเนี่ยเขาไม่ค่อยมีปัญหาพอเขาติดเชื้อมาแล้วเขาไม่ค่อยแสดงอาการ นะบางทีไม่รู้ตัวเองนะครับกรณีแบบนี้นะไปติดผู้สูงอายุแล้วก็เกิดอาการทรุดหนักอย่างรวดเร็วเรามีญาติผู้ใหญ่ที่เสียชีวิตลักษณะแบบนี้ไม่น้อย นะเพราะฉะนั้นก็ต้องเตือนกันนะครับว่าต้องคอยดูแลอย่าให้ผู้สูงอายุนั้นเนี่ยติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิต
สนับสนุนโดยอาหารเสริมป๋าแหง็มครับเจ้านายปูนปูน